เอลิน่าหาอะไรลูกฮะ หนูหาไหนลูกหาเสื้อตัวไหนลูกบอกมัมสิ ที่เสื้อที่มัมใส่ให้ไม่สวยลูกฮะ ฮะเบบี้ หรือว่ามัมพับผ้าไม่สวยเหรอหนูจะให้มัมพับใหม่เหรอลูกฮะ เอลิน่าจ๋า เสื้อที่มัมใส่ให้ไม่สวยเบบี้ หรือลูกจะให้มัมพับผ้าใหม่เหรอ ว่ามัมพับผ้าไม่สวยเหรอ นั่งเรือออกมาให้พี่น้อง สู้มืออารมณ์ <laughs> เอลิน่าจ๋า หันหน้ามาหามัมสิมายิ้มสวยๆหน่อยเร็ว เอลิน่า ยิ้มสวยๆยิ้มก่อนลูก เร็วๆเร็วๆ พอแล้วลูกไม่ต้องลื้อแล้วลูก เบบี ไม่ต้องลื้อแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว หันหน้ามาก่อนเร็ว